สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้แอดยังคงตามติดน้องลิซ่าเช่นเคยนะครับ ว่าแต่จะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาชมกันพร้อมกันเลยนะครับ ซึ่งประเด็นในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับน้องลิซ่าของเรานั้นนะครับ เป็นพลังบวกเดินได้นั่นเอง ถึงหน้าเลนส์น้องจะสวยเซ็กซี่ขนาดไหนนะครับ แต่หลังเลนส์น้องก็ยังขี้เล่นขี้ซนเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้แอดจะไปนำหลายๆโมเมนต์ที่น้องเนี่ยไปฟินจิ้นกับสาวๆในวงนั่นเองของเรานะครับมาฝากกันอย่างจุใจกันอย่างแน่นอน แต่ก่อนจะไปชมตรงนั้นนะครับเพื่อนๆมาดูอันแรกกันก่อนว่าน้องเนี่ยเพิ่งอัพ IG นั่นเองนะครับมีภาพหลายๆภาพที่สวยงามมากๆ แต่ก็มีวิดีโอตัวหนึ่งที่ตอนนี้เป็นที่พูดถึงอย่างมากก็คือทรงผมใหม่ของน้องนะครับแล้วก็มีการแบบถ่ายแบบ close up แล้วก็โอ้โหแอคหน้านิดนึงก็แบบเซ็กซี่มีเสน่ห์ไปยันไรผมกันเลยทีเดียวนะจ๊ะโอ้โหถือว่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบทำให้ใจแบบสั่นไหวกันได้เลยนะเพราะว่าถ้าเกิดน้องเนี่ยจิกกล้องมาอีกนิดนึงนะครับคนอาจจะตุยกันคามือถือไปได้เลย <laughs> จริงๆรูปวันนี้ที่ลงกับแบบทรงผมนี้นะครับรู้สึกว่าน้องจะชอบเป็นพิเศษเลยนะเพราะลง IG รวดเร็วมากหลังจากตัดไปไม่นานเท่านั้นนะครับเอ้ยอะมาดูอันต่อมานะจ๊ะ อันนี้โพสต์นี้เนี่ยเขาระบายความในใจนะครับถึงซีนที่น้องเนี่ยเต้นเพลง Money ล่าสุดนั่นเองที่ใส่ชุดครีบปลาตัวเก่งของน้องนะครับมาเต้นจังหวะหนึ่งของเพลง Money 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 ของเรานั่นเองนะจ๊ะไปดูกันดีกว่าสักนิดนึงว่ามันคืออะไรนะครับ เป็นไงย่อลงไปให้แบบถึงหลุดโลกไปเลยจ้า แล้วโพสต์นี้เขาก็พิมพ์แบบว่าขออ่านนิดนึงนะจ๊ะเขาบอกว่า มึงเอ้ยนางก็หาลูกเล่นมาทุก stage ทุกคอนทุกรอบอะแค่นางเปลี่ยนท่านิดๆ มันก็มีเสน่ห์ต่างกันแล้ว แพลวพราวเวอร์ เจนเวทีเวอร์อะไรแบบนี้กำลังพูดถึงใครล่ะ พูดถึง professional Lalisa ของเรานั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งบอกเลยว่าแต่ละเวทีเนี่ยยิ่งหลังๆนะทั้งลุคทั้งท่าเต้นเนี่ยจะมีการ create ใหม่ๆอยู่เสมอที่แอดบอกนะครับว่าน้องเป็นคน create จริงๆเลย เป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำนะครับแล้วก็ออกมาดีสมใจกันจริง ๆ ด้วยนะจ๊ะมาเก็บตกกันอีกอย่างหนึ่งนิดนึงนะจ๊ะ เป็นโมเมนต์ที่กำลังจะกลับบ้านของน้องเมื่อวานนั่นแหละ ซึ่งมีแฟน Blink คนหนึ่งนะครับเขาบอกให้น้องเนี่ยพูดภาษาจีนให้ฟังหน่อยนะ แบบอยากฟังเขาบอกไอ้นี่อะไรก็ได้อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งน้องก็น่ารักมากๆนะครับ โพสต์นี้เขาก็เลยบอกว่าน่ารักแฟนคลับบอกให้พูดภาษาจีน ถ่ายรูปเสร็จเสี่ยวลี่ก็จัดให้ทันที แม่แม่จีนปลื้มแน่ๆเลย
Oh my god. Lisa, Lisa, can you say hi to Chinese fans? 我爱你。 I love you, Lisa. Okay, bye bye.
อะไรแบบนี้นะครับ แล้วน้องบอกโอ้โหวอไอนี่วอไอนี่โอ้ยโคตรน่ารักอ่ะใครโดนน้องบอกคำนี้ไปนะโอ้โหจำไปยันลูกบวชเลยทีเดียวนะจ๊ะเพื่อนๆนะ <laughs> แล้วน้องใส่ชุดสีชมพูกันด้วยมันน่ารักมากๆกันเลยนะครับทีนี้มาเข้าประเด็นสำคัญกันดีกว่าเพราะตอนนี้น้องนั้นกลายเป็นมีมไปทั่วทวิตเตอร์กันแล้วเพราะทวิตตอนนี้แบบกำลังเดือดเรื่องน้องมากๆนะครับเพราะว่า น้องเนี่ยได้พูดถึงประโยคนึงนะครับ แล้วก็มีการ close up น้องใกล้ๆด้วยเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำในส่วนของมิวสิกวิดีโอเป็นจังหวะที่น้องนั่งอยู่บนรถอะไรแบบนี้ แล้วเขาก็บอกว่าตาโตยิ้มทีโลกสดใส หนูเน็กน่าเอ็นดูคูณร้อย ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับน้องลิซ่าของเราก็ได้คุยกับน้องแชงนั่นเองนะครับคุยกันไปคุยกันมาก็จะมีประโยคนึงที่เป็นจุดขายของคลิปนี้นั่นเองนะครับน้องแชงเนี่ยเขาบอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยโดนต่อต่อยแล้วนะเหมือนต่อที่แบบมีพิษของ Pink Venom อะไรแบบนี้น้องลิซ่าบอกเอ้ยฉันไม่เป็นไรนะเพราะว่าพิษเนี่ยมันอยู่ในเส้นเลือดของฉันแล้วแล้วก็อู้ <laughs> เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในคลิปกันสักเล็กน้อยนะจ๊ะ
But I'll be alright because it's already in my vein. Ooh. <laughs>
เป็นไงจริตจักร้านนะจ๊ะตอนนี้ก็กลายเป็นมีมไปทั่วทวิตแล้วนะครับซึ่งมีมนั้นก็คือโพสต์ต่อมานั่นเองนะครับคือแบบว่าเป็นอะไรแบบเป็นตัวการ์ตูนอะไรสักอย่างตัวนี้ซึ่งแอดเคยเห็นแวบๆนะแต่แอดไม่มั่นใจว่าคือเป็นตัวการ์ตูนจากเรื่องอะไรนะครับถ้าใครรู้เนี่ยพิมพ์บอกแอดได้นะแต่ว่าเป็นอะไรที่คนแชร์กันเยอะก็เลยรู้สึกว่าเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังมันน่ารักดีนั่นเองครับประมาณนั้นนะจ๊ะอ่ะมาดูอันต่อมานะครับก็ยังคงไม่หลุดจากเบื้องหลังการถ่าย MV นะครับก็มาดูกันต่อเป็นโมเมนต์ของพี่จีซูกับลิซ่ากันบ้างนะครับซึ่งเขานั่งรถกันอยู่2คนเนี่ยและเป็นโมเมนต์ที่น้องลิซ่าของเรานั้นน่าจะดูซีรีส์มาเยอะนะครับเพราะหัวโพสต์เนี่ยเขาก็บอกว่าเชื่อแล้วว่าลิสชอบดูซีรีส์มากซีนจากเรื่องไหนเนี่ยมีจับมือบนรถด้วยขำพี่จีซูตามไม่ทันอะไรแบบนี้ซึ่งตามไม่ทันจริงๆพี่จีซูเราเอ้ยอะไรวะฉันต้องเล่นตามน้ำเธอใช่ไหมอะไรน้องลิซ่าเราก็พูดประมาณว่าเรากำลังจะไปเดทกันจับมือพี่นะครับแล้วพี่จีซูของเราก็เอ้ยปล่อยมืออะไรอย่างนี้แล้วน้องลิซ่าของเราก็จับมือต่อจ้าไม่ยอมปล่อยมือนะส่งมือมาให้ฉันเร็วๆสิจีซูบอกว้าว <laughs> แล้วก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรจีซูแล้วก็จีซูก็ยังงงอยู่นะครับบอกเธอหมายถึงอะไรอ่ะแล้วก็จะมีวิดีโอต่อครับว่าเขาคุยกันต่อนะครับเขาก็บอกว่าจีซูฉันขอโทษแล้วก็ดันพี่จีซูของเรานั่งที่เบาะอะไรอย่างนี้นะครับแล้วจีซูก็บอกรู้สึกปลอดภัยดีมากเลยค่ะร้อนค่ะเพราะมันไม่ make sense เลย <laughs> แบบประมาณว่าเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วลิซ่าเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าน้องลิซ่าคงจะเอาซีนหนึ่งในซีรีส์มาเล่นเนี่ยแต่พี่จีซูแบบเฮ้ยเรื่องอะไรวะฉันตามไม่ทันฉันไม่ได้ดูอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นซีนที่แบบแอดเห็นแล้วมันตลกดีเหมือนแม่ลูกเล่นกันอะน่ารักมากเลยนะอ่ะยังไม่หมดแค่นี้นะจ๊ะซีนต่อมาเป็นซีนของน้องแชงกับน้องลิซ่ากันบ้างนะครับก็คือเชลิซ่านั่นเองครับและเขาเนี่ยคือเป็นถ่ายซีนหนึ่งของชัตดาวน์นั่นเองเพื่อนๆแล้วก็แบบเอ้ยตรงนี้สวยจังเลยถ่ายให้ฉันหน่อยอะไรประมาณตามสาวๆเขาถ่ายรูปกันนั่นแหละแล้วน้องโรเซ่เนี่ยเขาก็เลยหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาพูดนะครับประเด็นที่น้องลิซ่าของเราไม่ยอมแท็กชื่อฉันนะว่าเป็นคนถ่ายอะไรแบบนี้ทำไมเธอถึงไม่ยอมแท็กล่ะฉันอยากจะแท็กอยู่นะแต่ฉันจะแท็กให้เธอแน่ๆฉันสัญญาเอ้ยเธอไม่แท็กหรอกฉันไม่เชื่ออะไรแบบเนี้ยพูดแบบงอนกันไปงอนกันมาสักพักหนึ่งก็ลิซ่าบอกมันก็เป็นแค่แท็กเองโถเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยอย่างงอนเลยนะแบบนี้ เป็นประเด็นที่แบบว่าน่ารักมากๆแล้วหัวโพสต์เนี่ยเขาก็พิมพ์ได้น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่มันมีความลึกซึ้งของสาวๆนะที่มันมีความแบบเฮ้ยเขาอยู่กันมาตั้ง10ปีแล้วอะไรเงี้ยก็ยังทะเลาะกันเรื่องการให้แท็กกัน ก็เป็นความสนิทสนมกันนั่นแหละเป็นเหมือนพี่น้องนะครับที่อยู่ร่วมกันมานานแล้วก็ต่างคนต่างก็ support ซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆก็ทำให้กันด้วยความแบบสบายจงสบายใจ ก็มีแบบเอ้ยแท็กฉันบ้างสิแต่น้องลิซ่าเนี่ยเป็นคนที่แบบอาจจะไม่ใช่แบบส่วนใหญ่น้องจะทำอะไรถนัดในส่วนของหลังเลนส์มากกว่าสังเกตปะอะไรที่เป็นธรรมชาติที่เป็นหลังกล้องอย่างเงี้ยน้องจะทำแบบได้มากกว่า น้องจะเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้นนะครับเป็นธรรมชาตินั่นเองนะส่วนเบื้องหน้าก็เป็นแบบภาพสวยๆงามๆส่งกันไปนะครับอาจจะไม่ได้มาเขียนอะไรเยอะแยะให้เราได้ดูกันเนาะแต่น้องจะเป็นคนใช้การกระทำสื่อสารต่อคนมากกว่านะครับใช้ body language นั่นเองนะเพราะน้องเก่งในการเต้นอะไรเงี้ยเนาะก็น่าจะเป็นคนลักษณะนั้นแอดก็เดาๆไปนะมาดูวิดีโอตัวต่อมากันดีกว่านะครับเดี๋ยวพี่เจนนี่ของเราจะงอนนะครับเอ้ยพูดถึงเชลิซ่าพูดถึงลิซูไปแล้วแล้วไหนเจนลิซ่าของเราอยู่ไหนอยู่นี่เองนะครับอันสุดท้ายนะครับแอดมาให้ครบทุกคู่กันอย่างแน่นอนนะครับเป็นประเด็นที่เจนนี่ของเรานั้นกำลังนั่งอยู่เพลินๆนะครับแล้วน้องลิซ่าของเราเนี่ยอยากเรียนภาษาเกาหลีว่าเอ้ยคำว่า wisdom เนี่ยในภาษาเกาหลีเนี่ยแปลว่าอะไรเหรอเนาะพี่เจนนี่ของเราก็บอกว่าจีฮเยอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ขำอะไรกันไม่รู้แอดก็ไม่เข้าใจว่ามันมีประเด็นตรงไหนนะแอดยังดูแอดไม่ขำแอดงงๆมากกว่าแล้วก็น้องลิซ่าของเราก็เหมือนเปิดดิกชันนารีหรือเปล่าหรืออะไรหรือเป็นพจนานุกรมของเกาหลีหรืออะไรหรือเปล่าสักอย่างหนึ่งแอดก็ไม่เข้าใจอ่ะเขาก็นั่งคุยกันประมาณนี้แล้วข้างล่างเนี่ยก็มีคอมเมนต์เขามาบอกว่าตอนนี้นะเจนนี่ก็กลายเป็นครูสอนภาษาอังกฤษให้กับจีซูไปแล้วนะแล้วก็กลายเป็นครูสอนภาษาเกาหลีให้กับลิซ่าแล้วโรเซ่ล่ะแต่โรเซ่เนี่ยเขาได้ทั้งภาษาเกาหลีภาษาอังกฤษไงก็เลยไม่ต้องสอนนั่นเองนะครับ <laughs> ก็เป็นอะไรที่แบบแซวๆหยอกๆน่ารักดีอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้มาปิดด้วยอันสุดท้ายกันบ้างอันนี้แอดเห็นว่าควรมาปิดเพราะว่าเป็นโมเมนต์ที่แอดไม่ค่อยได้เห็นนะและอยากให้ทุกคนได้เห็นไปพร้อมๆกันก็คือเป็นโมเมนต์กับเจ้าน้องเลิฟของเรานั่นเองนะครับเป็นน้องหมาของน้องลิซ่าของเราซึ่งเหมือนเขาจะตื่นกองถ่ายหรือเปล่าเพราะเห็นคนเยอะๆลิซ่าก็บอกเฮ้ยใจเย็นใจเย็นนะไม่ต้องตกใจพวกเรากำลังอยู่ในกองถ่ายอะไรเงี้ยเหมือนคนจะเยอะมากๆแล้วน้องอาจจะไม่ได้มีโอกาสมาเจอคนที่แบบ เยอะแยะอะไรขนาดนี้น้องก็เลยแบบ calm down เอ้ย calm down calm down อะไรแบบนี้แต่สุดท้ายนะครับก็อย่างที่เห็นว่าน้องกลายเป็นดาราในมิวสิกวิดีโอ Shutdown ให้เราได้เห็นกันนะครับสุดท้ายน้องก็เป็น professional ไม่ต่างจากคุณแม่เลยจ้าถอดแบบกันมาเลยถ่ายแบบถ่ายรูปถ่าย MV ได้หมดบอกเลยน้องเลิฟทำได้ อะไรแบบนี้นะครับวันนี้แอดก็จะเอามาฝากกันสั้นๆประมาณนี้กันละกันนะหวังว่าเพื่อนๆจะได้เห็นอีกมุมมองอีกตัวตนหนึ่งของน้องลิซ่าที่จริงๆแล้วเราก็มีโอกาสได้เห็นกันบ้างแล้วครับแต่อันนี้เนี่ยได้เห็นแบบจุใจกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะก็ถือว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหอิ่มเอิบแอดมากๆเป็นวันเสาร์ที่ดีมากๆวันหนึ่งเลยนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบเช่นกันสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆกันไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแอดไปก่อนนะ